อือหือ อือหือมาหนึ่ง ฮึบ Fairy หนึ่งโอ้โห บอกแล้ว ศูนย์จุดสองห้า โอ้โหชุดเดียวเลยเหรอเฮ้ยพี่เปิดชุดเดียวแล้วได้มาเลยเกินไปปะวะฮะสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะไม่ระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วสำหรับใครคนไหนนะที่เพิ่งแชร์ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี ไอ พี จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเอ๊ะเรากลับมาแบบ Grow a Garden กันต่อทุกคนคลิปแรกนะคือเราต้องการดูอัปเดตเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ทำการเปิดไข่อ่า New Year Egg ไปหนึ่งฟองวันนี้พี่มีไข่ New Year Egg เพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบแปด ฟองเพราะว่าเมื่อคืนนะพี่ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยจนได้ไข่ New Year Egg มากับไอ อะไรวะโอ้โหมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะไอ Sparkle ไหม Sparkle เรียกว่าผลปีใหม่แล้วกันง่ายๆดีเดี๋ยวค่อยปลูกคลิปหน้าแล้วกันทุกคนเพราะว่าเออพี่เพิ่งได้มาแล้วก็ คือจะบอกว่าดีคือผลไม้มันมันเหมือนมีความสามารถพิเศษมั้งเพราะว่าเหมือนมันจะ random ไข่หนึ่งฟองใช่ไหมในส่วนของเรา นี่ทุกคนเหมือนทุกสิบนาทีนะเขาจะทำการ random ไข่ที่อยู่ส่วนของเรานะแล้วก็จะลดเวลาไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะแค่ฟองเดียวไหมเพราะว่ามันมันไม่ได้เขียนว่าไอ้ทุกๆฟองอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมันแค่บอกว่าอยู่ใกล้เคียงอะคือมันไม่ได้บอกแบบคือมันไม่ได้เขียนว่าทั้งหมดอะดิเดี๋ยวค่อยลองใช้คลิปหน้าแล้วกันอ่ะแต่ว่าวันนี้นะครับขออนุญาตปลูกเลยไอ้เจ้า New Year Egg มา อ่าเดี๋ยวเราย้ายเปปเปอร์มินต์มาไว้ใกล้ๆหน่อยเอ๊ะแต่ว่ามันเขียนว่าระยะวงนะคือมัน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 เขียนว่าอยู่ใกล้มันจะลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊หรือว่าเราจะลองปลูกก่อนดิเดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกอีกทีหนึ่งน่าสนใจอะลองปลูกหน่อยเฮ้ยมีระยะวงทุกคนอืมฮึเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเอาเปปเปอร์มินต์มาวางไว้ใกล้ๆกันมันก็จะมีสองระยะวงใช่ไหมใช่ครับจังหวะนี้สองระยะวงถ้าเราปลูกในนี้มันก็จะทำการโตเร็วขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับได้ buff เปปเปอร์มินต์แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมีใครนู่นหนึ่งฟองแล้วก็ใน seed เอ่อร้าน seed shop นะคือเอาในร้าน seed shop มันมีผลไม้ผลหนึ่งนี่เจ้าดอกไอเจ้าดอก firework มีความสามารถเหมือนกันทุกคนก็คือเหมือนทุกๆห้านาทีนะเขาจะทำการจุดพลุแล้วก็เหมือนผลไม้เนี่ยคือโตเร็วขึ้นหกสิบวิอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าทุกผลหรือเปล่านะคือเดี๋ยวค่อยอ่านดูทีนึงกันแค่อ่านแบบคร่าวๆไปก่อนอ่ะมาครับถึงเวลาของเราแล้วเดี๋ยววันนี้พี่จัดแบบคูลๆไปเลยอ่ามันหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมถ้าเราลดน้ำไป คือเอาให้มันโตก่อนได้ไหมพี่มี super water อยู่เอารถมาอ่ะโอเคโตแล้วครับเดี๋ยวเปิดไข่ฟองนี้ไปก่อนแล้วก็วาง New Year Egg มาตรงระยะวงโอเคสิบสองฟองครบแล้วก็เดี๋ยวพี่เอา passive ออกมา medium pass small pass boost ไปเลยไอ้น้องเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้มันกินข้าวก่อนตอนนี้มันหิวอ่ะ boost ไปเลยครับอ่ะไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราเปิดไปทั้งหมดประมาณห้าสิบฟองดูดูว่าเราจะได้ไอ้เจ้า dragon มาหรือเปล่าขอ dragon ตัวเดียวพออ่ะไป เอ พี ยาวได้เลย อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยเวลามันไม่ค่อยคูณเก้าคูณสิบทุกคนก็คือมันก็เลยช้าต้อง boost สองรอบเลยอ่ะมาครับมีคอมเมนต์น้องคนนึงเขาบอกว่าพี่ต้องใช้สอยเจ้าปลาแซลมอนไม่ก็ปลาคอยใช่ไหมใช้ปลาทุกคนคือพี่มีอยู่นะแต่ว่ามันไม่รู้เออไม่รู้ว่าอยู่รหัสไหนอ่ะอ่าแป๊บนึงนะพี่ขอเออเวลาหาแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคพี่ได้มาแล้วน้องเอ๋ยมันคือ koi fish ใช่ไหมคอยเอาวางมาเหมือนความสามารถมันก็คือเวลาเราเปิดไข่นะไข่บางฟองเวลาเราเปิดไปเนี่ยคือมันจะไม่ถูกเอ่อแบกออกหรือยกออกเลยเนี่ยคือมันคือมันจะเปิดได้อีกรอบหนึ่งอ่ะเออเอาง่ายเลยอ่าแป๊บหนึ่งเด้อเอ่อมีอีกไหมเนี่ยมีแค่นี้หรออ่ะแค่นี้ก็แค่นี้เดี๋ยวพี่เอา ruby ออกมาด้วยต้องไปหาซื้อ ruby เพิ่มมาทุกคนแหม่ตัวละครดีจัดเลยเอออ่ะมาครับเปิดมาเลยขอหน่อยเร็ว dragon dragon fraud อืมเอ้ยแมวเหรออ๋อไม่ใช่หมาเฮ้ยจิ้งเหลนอ๋อ wolf boar โอเคอุ้ยได้สองฟองเลยเหรอโอเคสวยอ่าอ่ะเปิดต่อครับขอ dragon หน่อยมังกรโอเคนกหนึ่งสองลิงสองนกสองแม่ inventory เต็มเลยแป๊บหนึ่งนะทุกคนพี่ขออนุญาตเอ่อลบสัตว์เลี้ยงก่อนตอนนี้ inventory เต็มจัดเลยอ่ะเรนเดียร์ลบไปอ่ะลบลบหมาลบลิงเก็บไว้ก่อนอันนี้ลบด้วยอ่ะลบมาครับโอเคโอ้ได้กลับมาฟองเดียวอ่ะเปิดต่อวันนี้ต้องได้มังกร ห้าสิบฟองนะเว้ยไม่ได้ไม่รู้จะพูดว่าไงละอือหือ อือหือมาหนึ่ง ฮึบ fairy หนึ่งโอ้โห บอกแล้ว ศูนย์จุดสองห้า โอ้โหชุดเดียวเลยเหรอเฮ้ยพี่เปิดชุดเดียวแล้วได้มาเลยเกินไปปะวะฮะมันมันไม่ได้ได้ง่ายเกินไปหน่อยเหรอวะอืมอ่าเดี๋ยวพี่วางเพิ่มมาวางมาไงโอเคโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะมังกรอ่าแสดงว่างี้คือพี่ก็ได้มาครบแล้วดิโอ้โหแป๊บเดียวคือชุดเดียวได้มาครบแล้วเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่พี่รู้สึกว่าเหมือนเอ่อไข่มันจะไม่สามารถ refund ได้ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะพี่ขอลองเออลองดูอีกรอบหนึ่งก่อนอ่ะ refund ได้ปะอ่ะลบมาอันนี้รีได้ไหม อ๋อได้โอเคโอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่ารีไม่ได้อ่าฮะอืมอ่ะไปกันต่อทุกคนพี่ขออีกสักเอ่อสองรอบดูดิว่าเราจะได้เจ้ามังกรมาเพิ่มไหมถ้าได้มาเพิ่มเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แจกแล้วกันนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันแต่ว่าแจกแน่นอนทุกคนอ่ะ ไปกันต่อ เอามาครับมาครับชุดที่สองชุดที่สองรอบนี้ถ้าได้มังกรเลยเราก็จะพอเลยคลิปนี้พี่จะไม่เปิดแล้วขอให้ได้มันเออขอให้มันได้แล้วกันนะเอา ขาดอีกนิดนึงโอ้ยอ่ะมาพร้อมครับถ้าได้มังกรมาพี่จะแจกแน่นอนแต่ว่าต้องรอดูก่อนไปฟรึบโอ้โหได้เพิ่มหนึ่งฟองสวยพี่สวยเลยโอเคน้องหมามาสองมาสอง fairy หนึ่งฮึบโอ้โห มันคือ wolf ใช่ไหมเสือหนึ่งไอ้ไม่ใช่เสือไอ้หมาป่าหนึ่งฟรึบกระแตอ่ะฮะเอาหมดยังเดี๋ยวฟองนี้เปิดสิบสองฟองเราได้ขึ้นมาสี่เหรอโอ้สวยนะเนี่ยเอาเปิดอีกชุดนึงทุกคนชุดท้ายแล้วเอาวางมาวางมาวางมาอ่ะไปกันต่อ รอบสุดท้ายรอบนี้ถ้าเราได้มังกรมาเราก็แจก แจกแม่งคูณสิบไหมคูณสิบเหอะเฟรบโอ้โหคูณสิบพี่น้องสวยไม่สวยอาจจะคูณสิบแต่ว่าโอ้โหเลขสองทีโอ้เดี๋ยวว่าทำไมวะอ่ะโอเคเปิดได้แล้วประเดิมก่อนเลยโอ้โหได้อุ้ยได้ขึ้นมาฟองหนึ่งโอเคครับ fairy หนึ่ง หมาหนึ่งฮึบ เอาของเต็มโอ้ยลืมลบแป๊บหนึ่งเด้ออ่ะลบไปหน่อยลบไปหน่อยอะไรที่มันไม่จำเป็นลบไปเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยดูเอ่อความสามารถของตัวละครแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้คือพี่ขอเปิดไปก่อนเปิดได้ลิงตัวเดียวเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะลบมาได้กลับคืนมาห้าฟองอ่ะเปิดต่อครับ อืมโอเคนกหนึ่ง fairy หนึ่งนกอีกหนึ่งครับ fairy อีกหนึ่งหมาหนึ่งโอ้โหดูทรงว่าเหมือนความโชคดีของเราจะหมดไปกับเอ่อสิบฟองแรกแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> อ่ะมีประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ ส่งเมียวไม่ได้ฮะ